สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิกรม สมประสงค์ เลขที่ 24 ม.1/4 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องคำผี้หลี้กันครับ ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนมชีพอยู่ สัตว์ทุกตัวบนโลกยังพูดภาษาคนได้ สัตว์หลายตัวเนี่ยได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ให้ชื่อที่ไพเราะ แล้วก็มีความหมายที่ดีให้กับสัตว์ทุกตัวที่มาเข้าเฝ้า สุนัขตัวหนึ่งเนี่ยเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ชื่อที่แบบดีและไพเราะ สุนัขตัวนั้นก็เลยจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ้าง สุนัขตัวนั้นก็เลยให้พระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งชื่อให้ พระพุทธเจ้าก็เลยตั้งชื่อให้หมาตัวนั้นว่าคำผี้หลี้ หมาตัวนั้นเนี่ยชอบมาก เพราะว่าคำผี้หลี้เนี่ยแปลว่า สดใสน่ารัก หมาตัวนั้นเนี่ยกระโดดวิ่งอย่างมีความสุขเลย แล้วก็กลับมาหาพระพุทธเจ้า แล้วก็ถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้า ท่านตั้งชื่อให้ข้าว่าอะไรนะท่าน พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่า ข้าตั้งชื่อให้เจ้าว่าคำผี้หลี้ สุนัขตัวนั้นเนี่ยก็เลยกระโดดไปมาอย่างมีความสุข เพราะว่ามันชอบชื่อของมัน ด้วยความที่ว่ามันเห่อชื่อของมันเนี่ยครับ มันก็เลยกลับมาถามพระพุทธเจ้าอีกรอบหนึ่งว่า พระพุทธเจ้า ท่านตั้งชื่อให้ข้าว่าอะไรนะท่าน พระพุทธเจ้าด้วยความรำคาญเนี่ยครับ พระพุทธเจ้าก็เลยตอบกลับว่า ข้าตั้งชื่อให้เจ้าว่าหมา แล้วหลังจากนั้นคนเราก็เรียกหมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ แล้วข้อคิดของเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่า อย่าดีใจจนเกินตัวนะครับ ขอบคุณครับ